สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมรายการแรงงานสัมพันธ์ NEWS กลับมาพบกับพวกเราในสัปดาห์สุดท้ายของเดือนตุลาคมค่ะสำหรับสัปดาห์นี้นะคะ ก่อนที่จะไปรับชมข่าวเด่นประจำสัปดาห์ เราไปรับชมภาพบรรยากาศพิธีทำบุญ เนื่องในโอกาสครบรอบ ห้าสิบเก้า ปี วันสถาปนากรมแรงงาน ณ วัดราชบพิตรสถิตมหาสีมาราม ราชวรวิหาร เมื่อวันอังคารที่ผ่านมาค่ะ บรรยากาศจะเป็นอย่างไรกันบ้างนั้น ไปรับชมค่ะ
ไปรับชมเลยครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับบรรยากาศพิธีทำบุญเนื่องในวันคล้ายวันสถาปนากรมแรงงานของเรา หากทุกท่านอิ่มบุญอิ่มใจกันแล้วนั้น สัปดาห์นี้จะมีข่าวสารอะไรที่น่าสนใจกันบ้าง ไปรับชมได้เลยครับ
ไปรับชมกันค่ะ วันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน ให้การต้อนรับคณะสมาพันธ์สหภาพแรงงานและวิสาหกิจธนาคารรัฐ ในโอกาสเข้าพบหารือในประเด็นที่เป็นประโยชน์กับการดูแลประชาชน ผ่านสถาบันการเงินของรัฐ พร้อมด้วยผู้บริหารกระทรวงแรงงาน ผู้บริหารกรม และเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง ในวันเดียวกัน ผู้อำนวยการสำนักแรงงานสัมพันธ์ เข้าร่วมการประชุมคณะกรรมการประเมินผลงาน สายงานทรัพยากรบุคคล ระดับชำนาญการ และระดับชำนาญการพิเศษ ครั้งที่สอง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีนางศรีสุดา สิงห์ไพร เป็นประธานการประชุม ต่อมาในเวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที ผู้อำนวยการสำนักแรงงานสัมพันธ์ เข้าร่วมประชุมคณะอนุกรรมการพิจารณาสภาพการจ้างของรัฐวิสาหกิจ ครั้งที่หก ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีนางสาวกาญจนา ภูลแก้ว รองอธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน เป็นประธานการประชุม และในวันที่ ยี่สิบแปด และ ยี่สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผู้อำนวยการสำนักแรงงานสัมพันธ์ มอบหมายให้พนักงานประนอมข้อพิพาทแรงงาน เข้าไกล่เกลี่ยข้อพิพาทแรงงาน ในพื้นที่กรุงเทพมหานคร จำนวนหนึ่งแห่ง และไกล่เกลี่ยข้อขัดแย้ง ร่วมกับจังหวัดปทุมธานี รวมจำนวนสองแห่ง โดยพนักงานประนอมได้เน้นการแก้ไขปัญหาบนพื้นฐานของความสุจริตใจ และความสัมพันธ์ด้านแรงงานที่ดี เพื่อการพัฒนาองค์กรต่อไป ต่อมาวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผู้อำนวยการสำนักแรงงานสัมพันธ์ เข้าร่วมการประชุมคณะกรรมการกำหนดตัวชี้วัด และค่าเป้าหมายของผู้บริหารกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน ครั้งที่ สาม ประจำปี สองพันห้า ร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีเรือเอกสาโรจน์ คมคาย รองปลัดกระทรวงแรงงาน รักษาราชการแทนอธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน เป็นประธาน
วันที่ สามสิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผู้อำนวยการสำนักแรงงานสัมพันธ์ ให้การต้อนรับเรือเอกสาโรจน์ คมคาย รองปลัดกระทรวงแรงงาน รักษาราชการแทนอธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน ในการเข้าพบปะและร่วมพูดคุยกับคณะกรรมการแรงงานสัมพันธ์ชุดปัจจุบัน
และในวันที่ สามสิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นายอภิญญาสุจริตตานันท์ เป็นประธานการประชุมคณะกรรมการแรงงานสัมพันธ์ ครั้งที่ สิบเอ็ด ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ ห้องประชุมคณะกรรมการแรงงานสัมพันธ์ โดยมีผู้อำนวยการสำนักแรงงานสัมพันธ์ เป็นกรรมการและเลขานุการ และในวันเดียวกันค่ะ ผู้อำนวยการสำนักแรงงานสัมพันธ์ มอบหมายให้เจ้าหน้าที่กลุ่มงานประนอมข้อพิพาทแรงงานและข้อขัดแย้ง ดำเนินการติดตามการปฏิบัติตามข้อตกลงเกี่ยวกับสภาพการจ้าง ตรวจเยี่ยม เฝ้าระวังปัญหาข้อขัดแย้งในสถานประกอบกิจการ ณ บริษัทโต๊ะจักรไทยประดิษฐ์ หนึ่งเก้าแปดศูนย์ จำกัด และมากันที่ข่าวสุดท้ายค่ะ วันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นางสาวกาญจนา ภูลแก้ว รองอธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน มอบหมายให้ผู้อำนวยการสำนักแรงงานสัมพันธ์ เป็นประธานการประชุมคณะทำงานพิจารณาประเมินผลคะแนนสถานประกอบกิจการดีเด่น ด้านแรงงานสัมพันธ์และสวัสดิการแรงงาน ประจำปี พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครั้งที่ หนึ่ง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีผู้แทนฝ่ายนายจ้าง ผู้แทนฝ่ายลูกจ้าง ผู้แทนภาครัฐ และเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง เข้าร่วมประชุม
ท่านผู้ชมสามารถติดตามข้อมูลข่าวสารด้านแรงงานสัมพันธ์ได้ตามช่องทางที่อยู่ด้านล่างนี้นะครับ และที่สำคัญอย่าลืมกด ซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ
แล้วกลับมาพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ